สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผมมาพบพ้อกับบ่าวธานีอีกเช่นเคยครับผม มาครับมากินข้าวเช้ากันครับตำหมกทั่ว ปิ้งหมูย่อ ทอดปลาครับผม ปิ้งหมูย่อกับฟุกฟุ้นเลยนะ <laughs> กิ่งลงเตา <laughs> ตำหมกทั่วนี่ก็ลงใส่
อันนี้ยังละมานี่
รสไอ้ น้ำส้มสายชูอีก
นี่นี่ยาวมากถ้าเห็ดแต่เที่ยง
เอาไว้เอาไว้ทีมเนี่ยมา
อืม
เนี่ยจะก็เอาไก่มากัน เอาทีมไปให้มา
ไปได้เลยเลยบักฮานะ
ใส่นี่ดอก
เมียมันกินอะไรอยู่ร่องนี่
เนี้ยมันจะไปอุ่นเพิ่น
หึ บอุ่นแล้วกินได้เดี๋ยวเนาะ มันหนึ่งเหรอ
ไก่นั่นก็เอาออกมา
ก็อย่าไปให้ทุกท้อง
อืม
ไม่รู้ผม กินก็ได้
เอ้า
มา
ไปนอนไปไหน
เอาอะไรบอกถามหาจานทำไมไปกินข้าวเหนียว
ไปนอนจะเปิดพัดลม
นี่เจ้า
อ๋อเมีย ยับไปให้เมีย
มันสมใจสู้นี่กูนึกอย่างนะเด้
มันผสมได้ มันเจ้าว่าไป
นี่ตาเขามา
บริสมเด้อ
น้ำส้มสายชูไม่ส้มแล้วอะไรจะส้มอ่ะ
มันกิน มันกินของอะไรไปร้อยกินนี่
ไม่ไปหรอกนี่กูเรียนนะสิ
ฮะ
ไม่ได้ตัว
เจ้าขาวนะ
อืม
คนบ่ได้อุ่นเขาหรือเปล่าแม่
พ่อ แม่
ส้มตักยากๆน่าจะแข็งเลย
อืมแซ่บเลย เอาเยอะ อ่าลงใส่สมไทยสูนเนี่ย
หัวผมนะ
อืม เมื่อใส่ยังบ่หลายเห็นก่อน <laughs> เอ้ยหัว
หน่อยมันตักแล้วเลยออกหน่อยวะ
ยังก็เลย
หมูมันหน่อยหรือเปล่ามันเลยออกหน่อย
อืมเจ้าไปให้นี่นะ
ไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ
กินตัว
ไม่ใช่แกกินข้าวสวยเหรอ
เนี่ยมัน อืม เพื่อนมากินกับเขานี่ โอ้ ปลามาใส่ปะ
คือโตคือเงี้ยหลังคือ
นี่บ่
อืม
อืมปลาอย่าง ปลาโจกบ่
บอกถูกของ
มันเป็นปลาจีนเนี่ยเนี่ย เนาะ
แบบ
นี่ได้นี่
อ่า
ปลากุ้มอย่างนี้ตัวใหญ่แฮะ
แล้วมันกินหน่อยๆได้หรอ
โอ้ยปัจจุบันตัวปลาจีนเนี่ย
ปลาจีน
อืม
จีนปลาจีนปลาจีน
ที่เขาเห็น ส้มหน้า
ต้องหัวอะไรก็กิน
อืมเอาไว้แล้ว
อาจารย์แม่อ่ะ
อืม อืม
ปลาจีน
มันไปดูให้มันกิน
อืมชอบด้วยลำพัว ชอบ
หื
ฮ่าฮ่า
อร่อย
เนี่ยเขาว่าเทมสมเมื่อกี้ช่วยสู้กินได้บ่ครับ
ว่ามันใจหลายเหรอ
ไว้เดี๋ยว
ถ้าพวกเป็นแกงต้องหาที่ไหนมันเสีย
ที่อยากว่า สิตำเจียวเด้อ
มันพูดเองมันเป็นเน่าหรอแม่
ยัง
มันก็ซื้อมาได้หมดพวกว่าเน่าละ
ไม่เอา
มันโดดมันเป็นขาวๆมันดู
อืม
แล้ว
เขาใช้ส่งฟิตไว้
ไม่ได้ ไม่ค่อยต้องคือ
อืม
ต้องธรรมดา
ธรรมดาไม่มาเลย
อือฮึแล้วซุปใส่มะเขือเออ นี่อะไร
เห็นตู้น้ำ ต้องถามกินในนั้นเจ้าบอกกินในเก็บไว้อะ หืม ก็มาเพราะเขาผู้หญิงเลยอ่ะ
อะไร ชื่อเราว่าชื่อเรียงบอก
เขาห้าว เขาห้าวเขาผู้หญิงอ่ะ
กินบ่
บอก
นี่จะเอา
แล้ว
มาความมา
ไป
ก็กินมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนกินข้าวก่อน
อืมไม่ค่อยพอ
ตอนนี้มาก็ต้องจำเนียนบักเขือแล้ว
เริ่มเริ่ม
เนียนเนียนอยู่กันน่ะ
วิธีเนียนแรกกันเนียนเอาประตูมาใส่
แม่น
ผู้ใหญ่สร้างอะไรขนม
เนียนไปเลยเรื่อง
นี่ว่ะ
มึงก็ได้ขนมของใจขนมหลาย
อืม
ในขนมมาเนียนอยู่บ่ โอ้ยเอามาอีหยังจำ
บ่แม่นก็เอาให้บ่
ว้า
จ้างกระบุญมาฝากเนี่ย
เอามาให้หน่อยเถอะ
อ๋อ
มึงใจว่ายังจะขายขนมหรือเปล่า ไม่
ไปใส่บาท มันไปเอาบาท
บ่ได้ห่อไปให้ตัวต่อตัวแล้วเนาะ
ไป
ก็จะเสีย
อืม
ปลาแซ่บ
คือเขาตัว
ค่ะ
มันจึงแค่แปดบาทพี่ใหญ่มา
แต่ครั้งเหรอ
อืม คนหลาย
คนเยอะป่ะ
มันคือคนเป็นสีไข่ตัวมันแดงอ่ะ